ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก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 
อ้าวลัคนาราศีกันย์ ดวงรายสัปดาห์สัปดาห์หน้า นะ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ชาวกันย์ตั้งใจฟังให้ดีดวงการงานคุณยังเด่นมากดาวพุธยังทับลักษณ์อยู่เป็นมหาอุดเป็นเกษตรอยู่โอ้ยลันล่า <laughs> การงานยังเด่นส่วนการเงินนั้นได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์โชคดียังมีอินคัมตลอดแต่รายจ่ายก็เยอะนะรายจ่ายมันมาจากคนรอบๆตัวคุณนั่นแหละญาติพี่น้องอะไรต่างๆแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็ไม่ได้ทำให้คุณนั้น ต้องกระเป๋าแหกหรือว่าต้องไปแย่งข้าวหมาแดกแต่อย่างใดเออยังมีใช้สบายๆเพราะดาวการเงินยังเดินดี แต่ไอ้ดาวอาทิตย์กับดาวอังคาร ที่มันดันหาโคจรไปอยู่ด้วยกันในเรือนการเงินถ้าจะเดือดร้อนนี่เดือดร้อนเพราะคนอื่น ไม่ได้มาจากตัวเอง สมมุติว่าการเงินส่วนหนึ่งว่าอยากจะซื้ออะไรของตัวเองอ่ะถึงเวลาจริงคนอื่นคนนี้ให้ช่วยเหลืออ่ะเอาไปช่วยเหลือเขาก่อนสัปดาห์หน้าต้องระวังเรื่องแบบนี้ ต้องระวังเรื่องแบบนี้นะชาวลัคนาราศีกันย์ฟังให้ดี นะพูดมากน้ำลายกระเด็นไปที่จอเลยแป๊บหนึ่งโอเค <laughs> อย่ากันนั้นเลย ดาวยังทำมุมตรีโกณร่วมธาตุดินดวงและวาสนาของคุณยังดีมากดวงงานยังโดดเด่น คุณยังเป็นที่หนึ่งในงานในสายงานในความรับผิดชอบที่คุณทำอยู่เสมอ การดีลงานธุรกิจต่างๆนั้นยังแฮปปี้อยู่เสมอนะฉะนั้นคุณสบายใจตรงนี้ได้วันจันทร์และวันอังคารจะหงุดหงิดเรื่องความรักนะพอพุธอ่าแฮปปี้สบายใจขึ้นพฤหัส จะจุกจิกเรื่องความรักศุกร์เสาร์อ่าแฮปปี้ขึ้นถามว่าเฮ้ยมันจุกจิกอะไรว่าเรื่องความรักสัปดาห์หน้ามันเป็นเรื่องกวนประสาทกวนใจไอ้คนรักเราหรือสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะไอ้คนรักเรามันทำให้เราระแวงหรือมันมีเรื่องจุกจิกอะไรบางอย่างแต่นี่คือส่วนที่ไม่ค่อยดีไอ้ส่วนที่ดีคือมันจะมีคนมาชอบเราอาจจะคุยกันไว้แล้วก่อนหน้านี้ยับยับกันไว้แล้วนิดหน่อยแต่ยังไม่ได้สานต่อพอสัปดาห์หน้านี้ปั๊บ เกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปิดช่องให้สานต่อกันได้มากยิ่งขึ้น นี่แหละนี่แหละคือ ชาวลัคนาราศี กันนะครับ ผมขอเพิ่มเติมให้อีกนิดสำหรับชาวกันนะวงเล็บปีกกาไว้ ชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวศุกร์โยกหน้าลัคนาของคุณดาวศุกร์เป็นดาวเสน่ห์ โยกหน้าได้ปฐมเกณฑ์อาจจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจเราแบบไม่ได้ตั้งตัวก็ได้อาจจะเป็นใครที่เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วมีความรู้สึกพิเศษต่อกันเขารู้สึกดีกับเราก็ได้ก็ถือเป็นมิตรไมตรีที่ดีไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกเป็นพิเศษสัปดาห์หน้านี้ชาวกัน นะระวังสุขภาพนิดหนึ่ง นะดาวบาปพระเคราะห์ไปเดินนำหน้าลัคนาระวังสุขภาพ อย่าไปทำอะไรที่มันแผลงๆแม้แต่กีฬาที่มันเสี่ยงๆก็อย่าทะลึ่งไปเล่นนะเข้าใจไหมสุขภาพร่างกายสัปดาห์หน้านี้ระมัดระวังนิดโชคดี
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล